สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแนะนำมือใหม่ อี พี สอง นะครับ ต่อจาก อี พี ที่แล้วที่ผมสอนเรื่องบล็อก ค่า stat แล้วก็การเก็บทรัพยากรง่ายๆก่อน จากคลิปที่แล้ว คลิปนี้ผมมาพูดต่อเรื่องของการ rebound แล้วก็เรื่องเพิ่มเติมที่ผมไม่ได้บอกใน อี พี ที่หนึ่งนะครับ ก็คือ วันนี้เป็นวันที่สี่ของ ไอ ดี ผมละ ผมก็ได้เล่นไปประมาณ สามสิบ กว่าตาแล้ว วันที่สี่เนี่ย มันมี login ตรงนี้ ผมมันได้หีบเลือกมูราสเมะหรือว่าเพชรห้าร้อยนะสำหรับคนที่แบบว่า เฮ้ย ตัวเลือกมันน้อยจังเลย ทำไมตัวเล่นมันน้อย ก็แล้วแต่คุณเลยครับว่าคุณจะซื้อตัวพวกนี้ไหม แต่วิธีการได้ก็จะแตกต่างกันนะ เช่น เอาอย่าง ตัวที่ต้องใช้วงล้อสุ่มก่อน วงสุ่มวงล้อเนี่ย ผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เพราะว่าของที่ได้มามันค่อนข้างไม่จำเป็น มันก็จำเป็นแต่มันได้น้อยมากๆ ซึ่งไม่คุ้มค่าซะเลย แต่ถ้าจะเก็บแลกตัวละครถ้ารูนพร้อมแล้ว ผมก็ ก็ดีนะ ตรงนี้จะมีเซนโด มากิ จิน วูจิมะ ตรงนี้เป็นซากุโลนนะ เป็นตัว meta แต่ว่าต้องใช้พรสวรรค์หน่อยๆ ใช้หนึ่งลูกแก้วกับ สามพัน เพชร ทุกครั้งที่เราสุ่มค่าโชค ค่าโชคตรงเนี้ยให้ถึง สองร้อย เราจะได้ลูกแก้วหนึ่งการันตีนะ มันไม่มีใครได้ออกก่อน ถ้าได้ก่อนก็โชคดีมากๆ พูดถึงเรื่องมูราสเมะต่อ อันนี้ login วันที่สี่มันให้เลือกระหว่างมูราสเมะกับ ห้าร้อย เพชรนะ เผื่อคนไม่จุใจกับตัวละครที่มันให้มา เฮ้ย ตัวละครให้มาไม่ค่อยสนุกเลย ผมก็แนะนำมูราสเมะอีกตัวหนึ่งนะ แต่ rank แรกๆได้ดีมากๆเลย แต่ผมไม่เอา ผมเอา ห้าร้อย เพชรไปสุ่มนะ แต่ก็แล้วแต่คนด้วย ถ้าอยากเล่นก็จัดเลยครับ มันแบก rank ได้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าพรสวรรค์ที่มันแบกได้เนี่ย ใน rank ต่ำๆคือมันค่อนข้างครบเรื่อง rank ต่ำ rank สูงจะเล่นยากหน่อย เพราะเขาตบกันเป็นหมดแล้ว เกมรุกมัน stun แต่ rank แรกๆนี่โคตรโหดเลย ท่านี้ครับ บอกเลยโหดมาก มันเป็นสองจังหวะ บางคนตบหนึ่งเฉยๆยังไม่ได้เลย แล้วมันมีสองจังหวะมาหลอกด้วย เหมือนลูกว่าเลย เนี่ย สองจังหวะ โหดมาก แล้วก็มีท่านี้ด้วย ท่า tip in เนี่ย ถ้าเราชูตไม่ลง ถ้าอยู่ใน อ่า อยู่ในเกมรุกของเราอ่ะ ถ้าเพื่อนเราชูตไม่ลง เราสามารถกด tip in ได้ เหมือน rebound แล้วมันก็ทิปเข้าไปในห่วง แล้วเราจะได้สองแต้มจากการที่เพื่อนชูตไม่ลง ถ้าเรา rebound ได้นะ ถือว่าเป็น skill ที่ดีเลย แล้วบอลหมุนตัวนี้เอาไว้จุก เลี้ยงบอลเร็วขึ้นก็ เป็นท่าเลี้ยง แต่ยังไม่จำเป็นเดี๋ยวผมมา สอนอัพมุราสเมะตามที่ผม ว่าแบกได้แล้วกัน อันนี้ก็มีท่าบล็อกด้วย ถ้ากดวิ่งแล้วกดบล็อกได้ อ่า เดี๋ยวผมแนะนำพรสวรรค์มุราสเมะง่ายๆก่อนสำหรับคน เดี๋ยวผมมาแนะนำพรสวรรค์ของแต่ละตัว ที่ ไอ ดี แรกๆมีกันนะ มุราสเมะเนี่ยผมแนะนำเลย ถ้าจะแบกแรงได้ก็ต้องมี ท่านี้เลย ก็คืออัพสามอันนี้ ที่เป็นบัตรฟ้า ไม่ก็อัพแค่นี้ไปก่อนก็ได้ ถ้า จะเก็บไปอัพอันอื่นด้วยนะ ก็ ต้อง อัพท่านี้ก่อน เพราะมันเป็นทางผ่าน แล้วก็มาท่านี้สองจังหวะ แน่นอนครับ เหมือนเดิมสลับหนึ่งสลับสอง คนจะได้งงกัน ตรงนี้ได้อัตราหลอกล่อ ถ้าติดก็ดี ได้ดังเข้าเป้า อันนี้กดได้ไกลขึ้น อันนี้เป็นท่าเลี้ยงแล้วก็กดเลี้ยง แล้วแต่เลยนะว่าจะอัพไหม ส่วนตัวผมว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่า ไปอัพท่าอื่น อัพสองอันนี้ก่อนนะ ส่วนท่าทิปเนี่ยผมว่าควรมีหมดเลย เพราะว่ามันแบกได้ มันแบบบางทีเพื่อนชอบชูตเองเนี่ย เราก็ใช้ท่านี้ไปเลย tip in ลง rune ก็เหมือน เอส เอฟ ปกตินะ เดี๋ยวผมแนะนำ rune center shooting guard point guard ด้วย อันนี้เฉยๆนะ เราจะอัพท่านี้ก็ได้ แต่ต้องเป็นทางผ่านท่านี้ด้วย ท่านี้มีไว้ก็ดีนะ เผื่อว่าเจอคนตบ dunk เป็นเราก็ชูตได้ แล้วก็ถ้าวิ่งบล็อกนี่ควรมีเลยนะ เพราะว่ามันบล็อกโหด กดวิ่งแล้วก็เข้าไปบล็อกนี่ แบบบล็อกแล้วก็เข้าไปเก็บบอลโอเคเลย ulti ยังไม่ต้องอัพก็ได้ เดี๋ยวผมมา แนะนำโคเรด้วยแล้วกัน ก็ ท่าที่ควรอัพอ่ะ ก็ มี เปลี่ยนทางก้าวใหญ่ ความจริงแรงนี้ผมเห็นคนแต่กดเลี้ยงบุกแล้วก็ใช้ท่านี้ก็ได้แล้วนะ แต่ท่าดีก็คือ แรงสูงๆเขาก็ใช้ท่านี้กัน แล้วก็คอมโบ อันนี้ควร ถ้ามีไว้ก็ดีนะ เวลาบล็อกได้ วิ่งเข้าไปเก็บบอล เก็บบอลโหดดีโคเละ อันนี้รับบอลชูตเร็วแล้วแต่เลยนะว่าจะอัพไหม แล้วก็บล็อก ผมแนะนำนะ ทุกตัวควรมีเก้า ถ้าบล็อกอะ ถ้าถ้าบล็อกเต็มนี่บล็อกโหดมากๆ สามแต้มนี้ก็อัพไปเลย ลูกเขาว่าผมแนะนำอัพ อัพ dunk สองจังหวะนะ นี่ แค่ท่านี้ท่าเดียวก็ยังได้ แต่ถ้าดีก็คือมีท่า tip in ด้วย เวลาเพื่อนชุดเหมือนลูมูราซาเมะเลย อันนี้ผมว่ามี fade กับไหว้พระ ผมใช้ท่าเนี้ย ผมเรียนกับลูควาเก่งหนึ่งมา แบบเขาไปได้ไกลมากๆเลย ในการเลี้ยง แต่ถ้ายิงไม่ได้ก็ใช้ท่านี้ มีแค่นี้แหละ สบายแล้วลูกเขาว่า ผมก็แนะนำสองตัวนี้ก่อน ส่วนกอรี่นี่อัพไปเลย rebound block แค่นั้นแหละ ง่ายดี block out ด้วย ซากุรางิก็อัพท่า rebound แค่ท่า rebound ท่าเดียว ก็โหดแล้ว ถ้าจะดีก็มีท่า super speed กับปัดบอลให้ด้วย ไว้เก็บบอลนะ ก็ประมาณนี้ตัวที่ผมแนะนำเมี่ยงอันนี้ก็ มันก็แบกได้อยู่แล้ว แล้วก็มาแนะนำ rune ของเซนเตอร์นะ เดี๋ยวผมจัดให้ดูเลย เซนเตอร์ C ผมแนะนำคือใช้ rune จาก เอส เอฟ เลยก็ได้ เป็น super jump นะ เพราะมันได้ค่า jump ความจริงไม่ได้ใช้ชุดกลางหรอก แต่ว่ามันอัพแล้วมันรวบได้เลย ส่วนอันนี้ผมแนะนำเป็น ไม่กำแพงวงใน กับเสริม ไม่ก็เสริมวงในกับกำแพงวงใน คุณพลใต้แป้นสิ ไม่ก็กำเสริมวงใน คือเสริมวงในมันจะได้ชูดกลาง rebound อนาคตเซนเตอร์ใช้ชูดกลางกับ rebound เยอะหลายตัวเลย อย่างตอนนี้ก็จะเป็นฮานากาตะร่างสองซากุระงิโลนโอดะ ได้ใช้แล้วฮานากาตะร่างหนึ่งก็ได้ใช้ ก็แล้วผมยังใช้เลย แต่ถ้าเป็นสายดังแบบโวซูมิก็ขุนพลใต้แป้นก็ได้นะ โหดดี มันได้ rebound ส่วนอันนี้ผมว่า ผมให้ rebound ชั้นเลี่ยมไม่ก็ super rebound แต่ส่วนตัวผมชอบ super rebound มากกว่า มันเด่นเรื่อง rebound ผมไม่ได้อยากได้พลังขนาดนั้น ส่วนนี้ก็ใช้เท่าที่มีนะ อย่างที่บอก แล้วก็ rune ของ Point Guard rune Point Guard rune Point Guard ก็จะเป็น ที่ใช้หลักๆ แรงนี้ก็ผมจะเห็นใส่ jump shot สุดนิ่ง อ่า ไม่ใช่สิ รบกวนวงใน ได้ชูดกลางกับ steal นะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเสริม point guard ได้ steal คุมเกม แล้วก็ลักษณะใหญ่อย่างที่มี ส่วน rune เอส จี เดี๋ยวผมเปิดหน้าใหม่เลย เอส จี เอส จี นี่คือ rune ที่เกี่ยวกับสามแต้มนะ ที่ใช้หลักๆก็เหมือนคลิปโยชิโนริเลย แต่ว่าจะเปลี่ยนนิดหน่อย ก็คือที่บอกโยชิโนริก็จะมี เนี่ย shooting guard สุดนิ่ง เทคนิคสามแต้ม แม่ก็ G รอบด้านก็ได้นะ แต่ว่าผมชอบเทคนิคสามแต้มมาได้การรบกวน ไม่นี้ผมแนะนำสมัยนี้ก็ใช้ความตั้งใจสู้ไม่ก็รับส่งแม่นยำก็ได้นะ ได้การรบกวน แต่ผมใช้พลังงานใช้ได้กับหลายตัว ไม่คิดยอมแพ้ ถ้ามีสัมผัสมือดีก็ใช้สัมผัสมือดีนะ แล้วก็ถ้าได้อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นปิดเส้นทางชุดที่ควรมี ผมก็แนะนำประมาณนี้นะ ง่ายๆเดี๋ยวผมมาพูดต่อเรื่อง rebound เลยแล้วกัน เรื่อง rebound ก็จะเป็น ก็คือเราต้องรู้ความสามารถของตัว rebound เราก่อน เดี๋ยวผมจะอธิบายไง ก็คือพยายามตอน rebound พยายามให้อยู่แบบเดาทางทิศทางของบอล แล้วก็ไปอยู่ให้ใกล้จุดสีฟ้ามากที่สุด ใต้เท้าเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยจุดสีฟ้าเนี่ย พยายามอยู่ให้ใกล้ที่สุด แล้วก็ต้องคำนวณให้ดีว่าตัว rebound เราอะ rebound ได้ประมาณความไกลเท่าไหร่ ความสูงเท่าไหร่ ต้องลองสังเกตกันดูนะ รวมรูรวมอะไรพวกนี้ มาลองโหมดฝึกก็ได้ ปล่อยให้เพื่อนชูตแล้วก็กด rebound อันนี้ผมกดเร็วไปนะ ต้องกะความสูงกับระยะ rebound เราดีๆ งั้นเราจะ rebound พลาดได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่อง box out box out เนี่ย ก็คือตอนเขาชูตเนี่ย ฝั่งเราชูตก็ได้ ก็คือกด box out เบียดศัตรูที่จะแย่ง rebound กับเรา ให้ไปไกลมากที่สุด เราจะได้มีพื้นที่ rebound มากขึ้น กด box out ค้างไว้เลย ชุบ พอบอลลงก็กด rebound ให้ใกล้จุดที่สุดนะ เนี่ยกด box out ไว้ กด rebound ประมาณนี้นะครับ ที่ผมอยากแนะนำ ผมไม่ใช่ main center แต่ผมพอแนะนำได้นิดหน่อย เออ ใช่ผมลืมพูดเรื่องของในร้านค้าพวกนี้เลย เดี๋ยวผมแนะนำให้นะว่าควรเป็นอะไร ความจริงผู้เล่นใหม่อ่ะ ควรเอา สี่สิบ เพชรมาแลกพัสดุศักยภาพทุกวันนะ ผมก็แลก แล้วก็แลกของที่ตัวเองต้องการเลย แบบจะเป็นบัตรฝึกซ้อม skill ขวดน้ำ ไม่ก็บัตรเรตติ้ง แต่ผมเอาบัตรฝึกพิเศษไปนะ ดองไว้รอลูกว่าร่างสอง ประมาณนี้เลย แล้วก็ค่าพรสวรรค์ก็คำนวณกันดีๆ ลองดูนะทุกคน แล้วก็ตอนนี้มันมีกิจกรรมแจกชุดด้วย กิจกรรมเล่นแรงค์ ชนะแล้วแจกชุด คืน อ่ะอันนี้ ชนะแรงค์สามสิบเกม มันจะมีเจ็ด มีสาม มีเจ็ด มีสิบสอง มียี่สิบ มีสามสิบนะ เราจะได้บัตรแดง ได้ขวดน้ำ ได้บัตร skill สี่สิบ ได้ศักยภาพหกร้อย แล้วก็อันนี้ชุด ฟูจิมะ เซนโด ไม่ก็จิน ก็เป็นกิจกรรมที่แจกค่อนข้างเยอะกว่า หลายๆรอบเลยนะ อันนี้ก็ทำรายวันได้ ก็ผมแนะนำได้ประมาณนี้แหละ ถ้าชอบ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกัน